สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ยังเป็นรุ่นปลดหนี้วัดแคนะครับผม เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่อยู่ในเมตตาอุปถัมภ์สร้างของหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามสำหรับเหรียญนี้ที่จะนำมาให้ พี่ๆได้ชมกันนะครับก็จะเป็นเนื้อสำริดนะครับผม เนื้อสำริดผิวรุ้งนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันอันนี้กล่องเดิมนะครับซีลเดิมจากวัดมานะครับมีโลโก้วัดแคนะครับ นี่นะครับด้านหน้าก็แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะลุ้นกันว่าด้านในจะเป็นอย่างไรนะครับเนื้อสำริดนะครับหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชื่อนะครับผมหรือหลายๆท่านอาจจะทราบดีอยู่แล้วนะครับเนื้อสำริดนะครับก็จะเป็น เนื้อที่ผสมธาตุบริสุทธิ์สามชนิดขึ้นไปนะครับผมก็จะมีทองคำมีเงินแล้วก็มีทองแดงเป็นหลักนะครับในการผสมนะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆท่านนะครับอาจจะได้ยินได้เรียนมาบ้างนะครับว่าพระพุทธรูปสมัยก่อนจะเป็นเนื้อสำริดนะครับ เนื้อสำริดก็เป็นโลหะผสมนะครับที่มีความ คงทนนะครับเหนียวนะครับแล้วก็แข็งแรงนะครับ ในสมัยก่อนนะครับประเทศจีนนะครับได้ ทำสำริดขึ้นมาเป็นอาวุธนะครับในการทำสงครามสมัยก่อนนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็น โลโก้วัดแคที่กล่องด้วยนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับกล่องก็จะเป็นสีทองทองแบบนี้เลยนะครับผมตัวหนังสือเป็นสีทองนะครับสวยงามนะครับกล่องก็จะเหมือนกับเนื้ออื่นๆที่ได้ ชมมาแล้วนะครับด้านในผ้ากำมะหยี่จะเป็นสีครีมอ่อนๆนะครับสีครีมอ่อนๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามสำริดกันนะครับเราเห็นนอกซีลกันนะครับเราจะเห็นเลยนะครับ ว่า สีออกทองนะครับสีทองทองเลยนะครับ สำหรับเหรียญปลดหนี้วัดแคนะครับเป็นงานประกอบสามชิ้นนะครับมีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับหนึ่งชิ้นแล้วก็กรอบด้านนอกหนึ่งชิ้นแล้วก็ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นพื้นอีกหนึ่งชิ้นที่ผมได้ให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับเหรียญนี้นะครับว่าความสวยงามจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะแกะซีลออกมาดูกันดีกว่านะครับผมถึงความสวยงามนะครับ เนื้อสำริดนะครับก็เป็น รายการเนื้อที่เราจะไม่ค่อยเห็นในการจัดสร้างอยู่บ่อยสักเท่าไหร่นะครับในการสร้างเหรียญนะครับส่วนมากก็จะเป็นเนื้อโลหะที่เป็นโลหะเพียวๆนะครับโลหะชนิดเดี่ยวๆเลยอย่างเช่นทองแดงนะครับเป็นชนวนหรืออะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นแบบนั้นมากกว่า นี่นะครับสำหรับสำริดผิวรุ้งนะครับรุ่นปลดหนี้วัดแคนะครับผมนี่เลยนะครับ ลวดลายอักขระชัดเจนนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับผม นี่นะครับความสวยงามองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมนี่นะครับ ก็เป็นองค์ จะมีสีทองทองนะครับผมแล้วก็จะมีสีเงินเงินด้วยนะครับผมแล้วก็มีสีออกทองแดงนะครับเป็นรุ้งๆนะครับ นี่นะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะเป็น ลวดลายนะครับพุทธศิลป์นะครับนี่นะครับชัดเจนนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ใบหน้าชัดเจนนะครับดวงตาคมชัดนะครับเขี้ยวใหญ่ๆนะครับสวยงามมากๆนะครับ นี่เลย รายละเอียดทุกมุมนะครับผม พื้นหลังนะครับพื้นหลังจะเป็นสีทองทองนะครับสีทองทองให้เราเห็นนะครับ ฉากหลังนะครับจะเป็นสีทองทองเลย นี่นะครับสวยงามชัดเจนนะครับลวดลายพุทธศิลป์นะครับด้านล่างนะครับองค์พญาปุริศาสนะครับ นี่นะครับรายละเอียดชัดเจนมากๆเลยนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นปลดหนี้วัดแคนะครับเป็นเหรียญที่หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับวัดจุฬามณีนะครับเป็นผู้ออกแบบนะครับผม ออกแบบเหรียญเลยนะครับ โดยปกติหลายๆท่านอาจจะเห็นว่าเป็นทรงจำปีซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็รุ่นนี้นะครับที่สำคัญอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็คือเป็น อักขระยันต์นะครับอักขระยันต์ที่ประทับอยู่บนเหรียญจำปีสี่ห้านะครับหลวงพ่อท่านได้เมตตานะครับผมให้นำมาประทับบนรุ่นนี้ด้วยนะครับปลดหนี้วัดแคนะครับ ยันนะเทวดานะครับผม อยู่ด้านบนนะครับฝั่งนี้นะครับผมอินรักษานะครับฝั่งขวาพรหมรักษาด้านล่างนะครับท้าวกุเวนรักษานะครับผมแล้วก็มียันดอกท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผม แล้วตรงกลางสามเจ็ดเก้านะครับ สามพระรัตนตรัยสามนะครับเจ็ด โพชฌงค์เจ็ดนะครับธรรมแห่งการตรัสรู้เก้าก็จะเป็น สังฆคุณเก้านะครับเป็นคุณของพระสงฆ์เก้า เก้าประการนั่นเอง อันนี้เป็นลายมือหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับท้าวเวสสุวรรณโณจตุมหาราชิกานะครับแล้วก็ปลดหนี้นะครับผมวัดแคเมืองสุพรรณบุรีพศสองห้าหกห้านั่นเองนะครับผม นี่นะครับด้านหลังนะครับด้านหลังผิวจะเป็นออกสีทองทองแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีผิวรุ้งๆนะครับผิวรุ้งๆกรอบจะเป็นผิวสีรุ้งนั่นเองนะครับผม ส่วนโค้ดเหลงนะครับเป็นการยิงเลเซอร์โค้ดอยู่ตรงนี้นะครับส่วนด้านขวานะครับเป็นการยิงเลเซอร์หมายเลขเหรียญนะครับผมโค้ดเหรียญนั่นเองนะครับ อันนี้สี่หกเจ็ดแปดนะครับโอ้โหเรียงด้วยนะครับผมจริงๆน่าจะเป็นห้าหกเจ็ดแปดนะครับจุดหายไปนิดนึงเองนะครับผมสวยงามมากๆนะครับสวยงามสำหรับสำริดนะครับจะสร้างนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับผมสำริดผิวรุ้งนะครับ นี่นะครับ เนื้อในนะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับผมเป็นโลหะผสมนะครับ แล้วก็ผิวนะครับเป็นการทำผิวเป็นผิวรุ้งนั่นเองนะครับให้เป็นความสวยงามนะครับเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นั่นเองนะครับ นี่นะครับเราก็เห็นความสวยงามกันแล้วนะครับผมสำหรับปลดหนี้วัดแคนะครับก็ได้เข้าพิธีพุทธาภิเษกนะครับที่วัดจุฬามณีนะครับผมในวันที่นะครับ สิบแปด มิถุนายนนะครับสองห้าหกห้าที่ผ่านมานะครับก็เป็นพิธีพุทธาภิเษกเหรียญสองทศวรรษนะครับที่วัดจุฬามณีนั่นเองนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับหลวงพ่ออิฏฐ์ท่านได้ออกแบบแล้วก็เป็น ผู้ทำการนะครับพุทธาภิเษกนะครับ ที่วัดจุฬามณีนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญรุ่นนี้นะครับก็เก็บไว้บูชาใช้พุทธคุณนะครับไม่ธรรมดาเหรียญสวยๆนะครับผมราคาไม่แรงนะครับเพราะฉะนั้นก็มีไว้บูชานะครับจะเป็นมงคลนะครับอย่างยิ่งสำหรับตัวท่านแล้วก็ครอบครัวนะครับสวยงามมากๆนะครับรายละเอียด นะครับไม่ธรรมดานะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็เราได้มีโอกาสได้ร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับผม เพราะว่าทางวัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมานะครับวัตถุประสงค์นะครับเพื่อที่จะสร้างสาธารณประโยชน์นะครับสำหรับรุ่นปลดหนี้วัดแคนะครับก็สมทบทุนนะครับสร้างหอสวดมนต์วัดแคเพราะฉะนั้น ใครได้ร่วมทำบุญกับทางวัดก็ถือได้ว่า ได้ร่วมทำบุญนะครับผมได้อานิสงส์ในการทำบุญนั้นนะครับอย่างครบถ้วนบริบูรณ์นะครับผม แล้วทางวัดก็จะนำปัจจัยที่ได้นะครับผมไป สร้างสาธารณประโยชน์นะครับดังที่กล่าวมาไว้แล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับรุ่นปลดหนี้วัดแคนะครับผมรุ่นนี้นะครับเนื้อสำริดผิวรุ้งนะครับผมท่านใดนะครับผมที่ชอบนะครับก็สามารถไปเช่าหาบูชากันได้นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีนะครับผมส่วนท่านใดที่มีแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับผม สวยงามจริงๆนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมปลดหนี้วัดแคนั่นเองนะครับผมสวยงามมากๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาความสวยงามของเหรียญรุ่นปลดหนี้วัดแคมาให้ทุกท่านได้ชมถึงความสวยงามนะครับ แล้วก็รายละเอียดในการจัดสร้างนั่นเองสำหรับท่านใดนะครับ ยังไม่ได้ชม เนื้อชนวนชุบสามกษัตริย์หรือว่าเนื้อมหาชนวนชุบแบล็กโรเดียมองค์ทองลายทองนะครับก็สามารถย้อนไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับผมแล้วก็รายการจัดสร้างนะครับทุกเนื้อนะครับของรุ่นนี้นะครับก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับผมได้ทำคลิปไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันสวัสดีครับ